ก้าวสู่ ห้าสิบ ปีไทยออยล์กลั่นพลังงานที่เป็นมิตร กลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย
สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้เริ่มคลี่คลายแล้ว ขณะที่หลายฝ่ายเร่งเข้าช่วยเหลือ พร้อมระดมกำลังเข้าฟื้นฟู นายกรัฐมนตรีย้ำชัด สัปดาห์แรกเดือนพฤษภาคม ยุบสภาอย่างแน่นอน รวบแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างชาติ ตำรวจพบเอกสารหลอกลวงอื้อ เสียหายกว่าร้อยล้านบาท กระทรวงพาณิชย์เรียกทุกฝ่ายหารือปัญหาราคาปุ๋ย สิบเอ็ด เมษายนนี้ หลังนายกรัฐมนตรีสั่งชัดห้ามปรับราคา พร้อมประเด็นข่าวอื่นที่น่าสนใจในทีนิวส์สุดสัปดาห์กับกุลฤดีนุ่มทอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับทีนิวส์สุดสัปดาห์นะคะกับดิฉันกุลดีนุ่มทองค่ะมาเจอกันในช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะกับสาระดีๆค่ะแล้วก็รวมถึงข่าวประจำวันในวันนี้ที่เกิดขึ้นนะคะเราจะเริ่มต้นกันด้วยข่าวคราวที่น่าสนใจกันก่อนนั่นก็คือในช่วงของวันนี้ในอดีตค่ะถ้าเราย้อนไปนะคะเมื่อวันที่เก้าเมษายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบวันนี้ก็เป็นวันที่กรมทหารอากาศยกฐานะขึ้นเป็นกองทัพอากาศค่ะขึ้นกับกระทรวงกลาโหมนะคะโดยมีนาวาอากาศเอกพระเวชยันต์รังสฤษดิ์เป็นผู้บัญชาการทหารอากาศคนแรกกิจการการบินของไทยเริ่มขึ้นในสมัยรัชกาลที่หกค่ะในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นะคะเมื่อชานแวนเดนบอนนักบินชาวเบลเยียมได้นำเครื่องบินมาแสดงในประเทศไทยเป็นครั้งแรกที่สนามม้าสระปทุมจากนั้นกระทรวงกลาโหมก็ได้ตั้งแผนกการบินขึ้นในกองทัพบกค่ะพร้อมกับได้มีการคัดเลือกนายทหารบกสามคนไปศึกษาวิชาการบินที่ประเทศฝรั่งเศสปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แผนกการบินก็ได้ยกฐานะขึ้นเป็นกองการบินทหารบกจากนั้นปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะก็ได้ยกฐานะเป็นกรมอากาศยานทหารบกอีกสามปีต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นกรมท่าอากาศยานปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ยกฐานะเป็นกรมทหารอากาศก่อนที่จะยกฐานะเป็นกองทัพอากาศในที่สุดนะคะกองทัพอากาศจึงได้ถือว่าเอาวันนี้ค่ะเก้าเมษายนของทุกปีเป็นวันกองทัพอากาศนั่นเองค่ะ เอาละค่ะส่วนสถานการณ์ในวันนี้ที่เราจะต้องมาติดตามความเคลื่อนไหวนั่นก็คือในเรื่องของสถานการณ์อุทกภัยในภาคใต้นะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยปัญหาของน้ำท่วมที่เกิดขึ้นก็เริ่มคลี่คลายลงแล้วล่ะค่ะเราก็จะต้องจับตาดูในเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือมาตรการให้ความช่วยเหลือกับประชาชนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนในขณะนี้นะคะรวมไปถึงการรับมือในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะตอนนี้นะคะก็ใกล้ที่จะถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วคุณผู้ชมท่านใดค่ะที่กำลังจะเดินทางไปไหนก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะในเรื่องของการเดินทางหรือว่ามีสถานที่แนะนำท่องเที่ยวอย่างไรก็สามารถแนะนำมาได้นะคะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ สี่ห หกเจ็ดแปด เก้าเก้าเก้า หรือจะโทรศัพท์เข้ามาติชมรายการก็ได้นะคะ ศูนย์สอง ห้าสองห้า สี่สี่สี่เจ็ด ค่ะ รายละเอียดของข่าวนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามกันในช่วงหน้า ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ